Episode ของ Justify วันนี้ก็ได้บันทึก ในช่วงเวลาของเรื่องนายเนียนะครับ เรื่องอ่าโทรศัพท์ leak บ้านเลขที่อะไรชื่อของคุณอ่ะซึ่งจะเป็นข่าวที่น่ากลัวมากๆนะครับ จุดประสงค์ของ Justify ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลหรือ share knowledge เกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีในแง่ดีนะครับ หรือว่าการป้องกันตัวเองในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ทู เอฟ เอ นะครับ Two Factor Authentication อาจจะไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับวันนี้ว่าแฮกเกอร์หรือว่าทำไมถึง ทู เอฟ เอ ไม่ค่อยปลอดภัย ก่อนอื่นนะครับทุกคนสำหรับคนที่ใช้ตัว ทู เอฟ เอ นะครับผมบอกเลยนะครับ ถ้าทุกคนผูกกับอีเมลนะครับ เลิกทำเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอีเมลของส่วนตัวของเราก็น่าจะ safe นะ อ้าวแต่อย่าลืมนะครับแฮกเกอร์เข้าอีเมลของเราได้ง่ายมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งแปลว่าถ้าเขามีตัว โอ ที พี หรือ one time password นะครับที่ส่งเข้าไปในอีเมลนะครับเขาก็จะล็อกอินเข้า account ของเราได้ง่ายดายนะครับ หลังจากคนเขาเลิกใช้อีเมลกันแล้ว เขาจะมาตรง เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือว่า text message ที่เราจะได้ผ่านโทรศัพท์ โอ ที พี ที่จะเข้ามาในโทรศัพท์ของเรา ซึ่งอันนั้นก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน Oh my gosh ทำยังไงดี <laughs> ก็ โอ ที พี นะครับ แฮกเกอร์เขาก็จะเข้า text message ของเรานะครับ หรือ เอส เอ็ม เอส ของเราได้ อย่างง่ายดายด้วยการโคลนโทรศัพท์ของเราข้อมูลของเรานะครับ คือผมอยากพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะได้ โอ ที พี จากโทรศัพท์ของเราอะ่ะ มันเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ดีกว่าแค่มี password สำหรับ account ของเรา อ่ะ ลองคิดดูนะครับ บางเว็บไซต์หรือบางโปรแกรมนะครับ เขาก็จะมีอ่าการที่เราจะขอ โอ ที พี ได้ หนึ่ง อีเมล ซึ่งไม่ควรทำ สอง text message หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ก็โอเค แล้วก็ สาม ที่ทุกคนมองข้ามนะครับ ก็คือ voicemail นะครับทุกคนก็ลองโทรหาเครือข่ายของคุณนะครับว่า สวัสดีครับ อยากเปลี่ยน password ของ voicemail ของเรา ทุกคนควรจะทำนะครับ เพราะว่าเรื่อง โอ ที พี หรือ ทู เอฟ เอ นะครับ เขาใช้ voicemail กันได้ แล้วโดนแฮ็กได้ง่ายมากเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นตัว ที โอ ที พี นะครับ Timed One Time Password หรือ password ที่มีจำกัดเวลานะครับ อย่างเช่นตัว Google Authenticator เพราะตัวเลขเนี่ยมันเป็นจำกัดเวลา หลังจากไอ้ตัวนาฬิกาทรายเนี่ยมันหมดปุ๊บนะครับ ตัวเลขเขาก็จะเปลี่ยนก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้ทุกคนก็จะมีอยู่แล้ว หลายๆคนก็จะใช้ตัว Google Authenticator นะครับ อ่า อันนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะไม่ผูกกับชื่อของเรา เบอร์โทรของเรานะครับ แต่ว่าผูกกับโทรศัพท์ของเรา ถ้าเราทำโทรศัพท์นี้หายนะครับ อันนี้ก็หายไปเลย เราอาจจะเข้า account ไม่ได้ ซึ่งเราก็จะควรจะเขียนในกระดาษแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ควรเขียนสิ่งใดที่เหนือออนไลน์นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือป้องกันที่ดีสุดนะครับแต่ว่าเว็บไซต์ที่เราใช้อ่ะมันไม่มีตัว ที โอ ที พี นะครับ ทำยังไงหรอ ผมก็จะมีเว็บไซต์มาแนะนำครับ ตัว authy dot com A U T H Y อันนี้ก็จะเป็น ทู เอฟ เอ ที่ผมแนะนำเป็นพื้นฐานนะครับ ทุกคนก็ควรจะมีสำหรับอีเมล อาจจะมีสำหรับอ่า account ธนาคารเอ่ยหรือว่าหรือว่า cloud storage อย่างเช่น Google Drive หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเอาจริงๆไหมก็ไม่พออะ ทู เอฟ เอ โอ ที พี ที โอ ที พี ก็ยังไม่พออะอะไรจะ safe มากกว่านี้เหรอ account ผมอะก็ยังมี ที โอ ที พี ก็ยังโดนแฮ็กได้อะอาจจะยากนะ แต่ว่านานๆทีก็จะโดน แล้วจะทำยังไงดีให้มันแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่โดนแฮ็กแน่นอนนะครับ เราต้องมี physical key กันแล้วครับ กุญแจออนไลน์หรือ Digital Key แล้วแต่คุณเรียกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจที่เราจะเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ได้ ซึ่งตัว Physical Key นะครับ ก็จะมีหลายบริษัทที่เขาจะสร้างกันนะครับ เขาจะมีเป็นรุ่น ยู เอส บี เอ นะครับ ยู เอส บี ซี หรือ Lightning Port แล้วก็จะมีแบบรุ่น เอ็น เอฟ ซี ก็จะมีแบรนด์หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ Yubico อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ แต่ว่าคือผมแนะนำจริงๆอ่ะ มันจะเป็น key ที่จะใช้กับ เอ็น เอฟ ซี ได้ Bluetooth ยู เอส บี เอ C whatever คือเขาดังมากนะครับ ถูก แล้วก็จะมีรุ่นที่แบบว่าพรีเมียมมากๆ คือช่วงนี้นะครับ ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยในโลกออนไลน์นะ เรื่อง โอ ที พี ที โอ ที พี whatever password อะไรแบบเนี้ย เราต้องมาหาคำตอบในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วนะครับ อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราตัว Physical Key ครับ